นอนนาครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆ นะครับมื้อนี้เด้อ วันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 เนาะครับเนาะ อากาศต่ำสุดมื้อนี้ 10 องศาครับ ปักหมุดที่อำเภอวาริชภูมินะครับเด้อ ตำบลคำบ่อครับ อันนี้ก็อยู่นาครับ ข้าวก็ยังบ่ทันได้แห้งดอกครับนี่ ว่าจะเก็บมื้อนี้ละครับนี่ ตากข้าวนี่ ว่าจะเก็บวันนี้นี่ วันที่ 28 เนาะ นะครับ นี่ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ 6 โมงครึ่งครับนี่ เอา อันนี้อยู่เถียงไฮ่เถียงนาเนาะครับ ว่าสิไปเฮ็ดงานครับมื้อนี้ ก็เบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อ โอ้ ตื่นมาก็ต้องดังไฟผิงครับนี่ ตอนเช้านี่ อากาศหนาว 10 องศาครับมื้อนี้ วันนี้ 10 องศาเซลเซียสนะครับ โอ้ เถียงก็รกๆ หน่อย อันนี้บรรยากาศทุ่งนา นอนไฮ่นอนนาครับ เถียงก็รกเด้อครับ ครับ ว่าจะไปขับรถไถไปทำงานครับ ปรับที่นา อันนี้ตอนเช้าบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวนี้ 6 โมงครึ่งครับ เดี๋ยวนี้ 6 โมงครึ่ง นี่ครับทุ่งนา บรรยากาศเช้าๆ ครับ อันนี้จะขับรถไถไปปรับที่นาครับ ครับนี่ปักหมุดที่วาริชภูมินะครับเด้อ เขตตำบลคำบ่อครับนี่ ครับ บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้า มื้อนี้ไม่มีหมอกครับ วันนี้ไม่มีหมอก เพราะว่า 6 โมงครึ่ง วันก่อนมีหมอก วันนี้ไม่มีหมอก แต่อากาศเย็นครับ วันนี้ 10 องศานะครับ จะขับรถไปปรับที่นาครับ แต่เช้านี้ครับ เผื่อแดดร้อนมันจะได้ไม่ลำบาก ทำแต่เช้า กะว่าจะมีเพื่อนมาเก็บข้าวด้วยวันนี้นะ ก็เลยจะไปปรับนาก่อน เพื่อนจะมาช่วยเก็บข้าวครับ อ๋อ กุญแจหาย ไม่รู้กุญแจหายไปไหนครับ อันนี้ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ อันนี้บรรยากาศตอนเช้าครับ เช้า โอ้หากุญแจก็แทบไม่เจอ ครับขึ้นรถไป อันนี้นิวฮอลแลนด์ 3.50 นะครับ ตัดที่หน้าครับ ขออนุญาต แป๊บหนึ่ง หมอกไม่ค่อยเยอะครับแต่น้ำค้างเยอะ ครับ อากาศเช้าๆครับ ลงไปลงหน้ากันแล้วก็แล้วล่ะครับเนี่ยรถเกี่ยวเขา ก็สิ้นสุดฤดูกาลแล้วครับ งานรถเกี่ยวก็หยุด เนาะหมดงานหมดฤดูกาลครับ ยังเหลือแต่ งานไถกบฟางงานอัด ฟางนะครับเนาะ ยัง ขออภัยครับ นี่มันเสียงเครื่องรถไถครับ 350 ครับ โอ้ หนาวครับ หนาว อุณหภูมิ 10 องศาครับ บรรยากาศของตอนเช้าๆ ครับ ครับ มาถึงหน้างานแล้วครับนี่ ตัวนี้มาจะปรับที่ครับ งานนี้งานแรกของปี 68 ครับ นี่ปรับที่นาครับ นี่ถมที่ นู่นครับ ปรับที่ สวัสดีครับ คุณอมร ครับผม สวัสดีครับ บรรยากาศยามเช้านะครับเด้อ อันนี้ช่องภูไท รถไถทำกินครับ ภาคภาษาภูไทนะเด้อครับ อันนี้รถทำงาน 3.50 ครับ นิวฮอลแลนด์ 3.50 มาปรับที่แต่เช้าครับ โอ้โห อุณหภูมิช่วงนี้ 10 องศาครับ ปีนี้ครั้งแรกที่ลงมาถึง 10 องศาครับนี่ นี่บรรยากาศทุ่งนาครับ เอาครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ติดตามรับชม วันนี้ก็ขอยุติการไลฟ์สดไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณมากครับ ขอทำงานก่อนครับ สวัสดีครับ